นะฮะ <laughs> ไงล่ะทุกคน ยิ้มแก้มปริกันเลยครับกับคุณภาพอนิเมะที่คงเดิมแน่นอนเพิ่มเติมน่าจะดีขึ้นด้วยแล้วก็ภาคย่านเริงรมย์นี่น่าจะมาเต็มเลยหรือเปล่าแต่อยากให้เขาทำแบบเหมือนตอนที่เขาลงมติกันในที่ประชุมตอนนู้นว่าแบบเอายังไงดีนะว่าจะเป็นภาคย่านเริงรมย์เนี่ยจะเป็นแบบไปเป็นซีซั่น2แล้วก็ในเนื้อเรื่องส่วนที่เหลือช่วงท้ายจะเป็น The Movie ไหมซึ่งผมสนับสนุนในส่วนนั้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าอยากให้มันไปแบบว่าจัดเต็มในแบบ The Movie ไงผมรู้สึกเพราะว่าภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนี่มึง The Movie ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วยาว ค่อนข้างยาว หรือเขาจะทำให้มันไม่ยาวก็ได้อยู่นะ <laughs> ไม่ยาวก็ได้ให้มันสู้กันสู้กันแบบรวบรัดเงี้ยได้เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ เพราะเอาจริงๆมันยาวเพราะมันสู้กันน่ะ ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบอ่ะมีใครไม่ได้ดูไหมเดี๋ยวคุณมาดู react ผมรอบที่10กันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว เห็นนั่นนี่แบบพุ่งพล่านน่ะรู้สึกเฮ้ยอยากจะทำคลิปพูดถึงเรื่องซีซั่น2นี้โดยที่ไม่ spoil จังเลยอย่างนี้เลยฮะ แบบไวโอเลตนี่เอาซะลืมไปเลยตอนแรกจะทำคลิปพูดถึงความรู้สึกหลังดูไวโอเลตนี่แม่งแบบ ตกเย็นเจอตัวอย่างซีซั่น2เข้าไปนี่โอ้โหท่านเทนเงิน พูดแบบไม่ spoil มันจะเป็นแนวยังไงคุณรู้ไหมก็เป็นแบบแนวว่าสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเฉพาะอนิเมะนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ติดตามฉบับมังงะขอบอกเลยว่าสำหรับในซีซั่นนี้คุณจะต้องหลงรักชายที่ชื่ออุซุยเทนเงินคนนี้ จากที่เดิมเนี่ยดูหน้าหมั่นไส้ตัวละครหาอะไรเป็นแบบออกมาเป็นพี่บึกตัวเบลอเบล่าแล้วก็พูดจะได้ว่าฉูดชงฉูดฉาดโดดเด่นโดดเด่นสุดๆเลยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เพราะว่าผมแม่งอยากจะพูดประโยคนั้นลงคลิปตั้งนานแล้วเว้ยว่าคุณรู้ไหมว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในดาบพิฆาตอสูรอนิเมะซีซั่น1นั้น เป็นช่วงที่มีจุดพีค น้อยที่สุดในเนื้อเรื่องแล้วเพราะมันเป็นช่วงปูเรื่องตอนเริ่มต้นหลังจากนี้ไป เข้าสู่ความระห่ำกันได้เลยนะครับ <laughs> ไม่เชื่อคุณดูหลังจากนั้นเลย โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นเนี่ยถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้แล้วมีคนบอกว่าสนุกสุดยอดดีมากมันไม่มีช่วงไหนน่าเบื่อแล้วครับอย่างนั้น หรืออาจจะมีคนค้านผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวช่วงตอนฝึกวิชากับพวกเสาหลักมันก็น่าเบื่อไม่เบื่อนะเอาดีๆคุณมันน่าจะเป็นเหมือนตอนช่วงที่คุณพักอยู่ในแบบว่าบ้านป้า แบบอารมณ์ประมาณแบบนั้นแต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะทำออกมาไม่กี่ตอนแต่มันทำให้เรารู้จักอุปนิสัยของเสาหลักบางคนได้ดีขึ้นมากอยู่นะ มีคนสงสัยบอกจะมีเฟมทวิตมาโวยเรื่องเมียเยอะของเทนเยนหรือเปล่าครับมันเป็นเพราะคุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไปแล้วก็อะไรก็โทษเฟมทวิตครับอันนี้พูดกันตรงๆเพราะว่า ทุกคนแม่งรู้ดีอยู่แล้วยิ่งคนที่รู้เนื้อหามาแล้วจะรู้ว่าเทนเยนแม่งเป็นคนที่ดีมากๆนะฮะ มีเมีย3คนแต่ว่าเป็นคนที่รักเมียแล้วก็ดูแลเมียได้อย่างเท่าเทียมให้เกียรติสุภาพสตรีเป็นคนที่โคตรโคตรสุภาพบุรุษโคตรดีมากอย่างนี้เลยนะดังนั้นเนี่ย ใครมีปัญหา เดี๋ยวให้เขารอนั่งดูเอง เขาจะได้รู้ว่าโอ้โหท่านเทนเงิน <laughs> อย่างงี้เอาไอตอนพูดช่วงต้นนี่ไปลง YouTube แม่งเลยแล้วกัน ความรู้สึกหลังจากที่ความรู้สึกหลังจากที่รู้หลังจากที่เห็นดาบพิฆาตอสูร season2 นะแค่ตัวอย่างคือผมอยากจะบอกว่าการตีความตัวละครอันนี้ก็แบบแหวกแนวอีกแล้วครับอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะแกมาแหวกแนวอีกแล้วก็ดูอย่างตอนเรนโงคุเคียวจูโร่ใช่ปะล่ะเสาหลักเพลิงไฟอันร้อนแรงแต่ตัวละครเนี่ยเป็นคนที่แบบสงบนิ่งเป็นคนใจเย็นเป็นคนมีความเป็นผู้นำคิดถี่ถ้วนรอบคอบไม่ได้มุทะลุไม่ได้บ้าคลั่งอะไรแบบนั้นส่วนมากพวกตัวละครที่ใช้ไฟเห็นไหมมันจะแบบหุนหันมุทะลุอะไรแต่จะเป็นแนวใจเย็นนี่ก็เหมือนกันตัวละครนินจานะครับอุซุยเทนเงินเป็นตัวละครที่แบบเป็นนินจามันจะต้องแบบลอบเร้นใช่ไหมทำอะไรแบบไร้เสียงแต่แม่งเป็นนินจาที่เป็นเสาหลักเสียงนะและอาวุธนี่แม่งก็ตูมตามอลังการมากๆเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็รอดูโอ้โห ผมอยากจะเห็นแบบฉากตอนสู้ว่าแม่งจะทำออกมาขนาดไหนวะคือ แม่ย่านโคมแดงเลยย่านเริงลมเลยเดี๋ยวคอยดูซัดกันสนั่นย่านเริงลมแบบตูมตามทุกพังกัน3บ้าน8บ้าน ฉีกมากสุดยอดแม่งมาพร้อมกับความแบบอลังการและความฉูดฉาดเลยนะแต่งตัวแบบโอ้โห ปกตินินจาจะแต่งตัวแบบพลางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่นี่คุณก็เห็นเครื่องแต่งกายของเทนเงินแล้วใช่ไหมมันมาแบบ option พร้อมแบบโอ้โห <laughs> ชิวฉาด เดี๋ยวรอดูแล้วนินจานี่คือต้องตัวเล็กว่องไวอันนี้แม่งตัวเบลเลอร์บ้าล่าแต่ไวมากครับไวมาก เราจะได้เห็นความเก่งกาจของเสาหลักเสียงผมเชื่อว่า หลายๆคนน่ะน่าจะหลงรักเทนเงินแน่นอนท่านเทนเงินเดี๋ยวค่อยดูเลย และซีนฮานี่มีค่อนข้างเยอะมากเลยนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในภาคที่ผมชอบมากแล้วก็เป็นภาคที่ทำให้มังงะเรื่องนี้มันพุ่งทะยานอย่างที่บอกอ่ะ อันนั้นก่อนที่จะประกาศทำอนิเมะนานเลย แม่งพุ่งทะยานมากๆคือในภาคนี้นี่มีจุดพีคเยอะมากอ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปตัดออกก็ได้นะเพราะว่าใน YouTube เราอันนี้ดูไม่ได้อยู่แล้ว YouTube รู้สึกว่าตอนแรกที่มันเปิดตัวมาเนี่ย มันจะ ให้ดูได้เฉพาะพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นเขาใช่ไหมตอนแรกแต่ไม่ต้องห่วงครับคนไทยมีความสามารถอยู่แล้วก็คือ ก็แค่มุด VPN แล้วก็ไปดูดมาเท่านั้นเองสบายแล้วพอดูดมาลงเพจตัวเองปุ๊บเพจอื่นเดี๋ยวก็ดูดตามกันหมดไม่ต้องห่วง สบายผมก็เลยเอ๊ะจะดูเพจไหนดีนะ ดูเพจไหนก่อนดีจริงๆจากเพจไหนก็ได้ครับเพราะตอนนี้คุณเปิดหน้าฟีดไปคุณจะเจอแต่ตัวอย่างดาบพิฆาตอสูร ซีซั่น2แล้วล่ะคืนนี้เห็นแค่นิดเดียวนะยังมีความรู้สึกว่าพีคขนาดนี้อุ้ยสำหรับคนที่แบบว่านะสำหรับแฟนซีรีส์แค่เห็นผ้าเลื้อยนี่ก็ขนลุกแล้ว ขอพูดนิดนึงเดี๋ยวคุณลองดูในเนี้ยคุณจะเห็นว่าสำเนียงการพูดของเทนเงินนี่แม่งเป็นแนวแบบ พวกละครคาบุกิเลยอะแล้ว ไอที่ฟังในซีซั่น1อ่ะผมไม่ได้ยินแบบว่าชัดขนาดนั้นแต่ว่าพอได้ยินในตัวอย่างนี้เฮ้ยใช่ว่ะเฮ้ยแสดงพี่เติ้ลเข้ามาก่อนการจริงๆตอนแรกผมรู้สึกแปลกๆกับเสียงพี่เติ้ลเขาพากย์เทนเงินนะโอ้แบบเขาฟังแปลกๆมันพูดแปลกๆว่ะเอ้ยแต่พอดูในนี้สำเนียงพูดของเทนเงินน่ะแม่งพี่เขาแกะมาได้ดีมากแต่ผมว่าคนไทยจะโอเคเหรอวะ เพราะว่าตอนที่พากย์อิโนสึเกะก็มีคนไทยหลายๆคนก็ไม่โอเคกับว่าที่อิโนสึเกะ แบบว่า พูดแบบนั้นแล้วแบบว่าพอเกาะซาวมากไปมันจะฟังดูไม่ชัดผมว่าเดี๋ยวน่าจะโดนวิจารณ์อีกแน่เลยก็มาดูว่าพี่เขาจะเลือกจุดยืนแบบไหน แต่ว่าสำเนียงเทนเงินแม่งเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอแม่งพูดเหมือนละครคาบุกิอ่ะ
これが吉原遊郭。
นี่ดิ
男と女の見栄と欲、愛憎渦巻く夜の街。
โอ้
派手だろ。
2021ด้วยอ่ะโหทำงานกันตัวตายมั้งเนี่ยเยอะมากเลยแม่งเพลงโคตรดีจริงๆเลื่อนก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าแบบว่า มันก็ไวมากเลยนะมันไวมากเลยอะรู้สึกว่าทำงานจนตัวตายอะฮะทีมงานอะ มีคนส่งนี้เนี่ยตอนอ่านครั้งแรกผมนึกว่าอุซุยหัวโล้นเดียว <laughs> มันโพกผ้าโอ้โห อุซุยเทนเงินนี่เป็นหนุ่มรูปงามนะครับงามขนาดไหนก็ดูในพื้นหลังเอาในฐานะแบบว่าคนติดตามทั่วๆไปที่แบบว่าเป็นแค่แบบคนดูอะไรเงี้ยผมแม่งโคตรจะไม่ชอบเลยเวลาที่แบบว่าแม่งมีผลงานอนิเมะ masterpiece สร้างมาแล้วพอแม่งทำออกมาเป็นซีซั่นแล้วพอซีซั่นหลังๆไอ้ทีมงานนั้นแม่งเสือกไม่ทำเนี่ยแต่เขาก็มีเหตุผลของเขาในหลายๆอย่างซึ่งเราก็แม่งเราเป็นผู้บริโภคแม่งเราก็ผมขอแค่อย่างเดียวว่าแม่งอย่าเกิดขึ้นกับดาบพิฆาตอสูรเลย ไอ1ไอ2ยูโฟเหมือนเดิมอ่ะดีใช่ ไอ3ถ้าเป็นยูโฟเหมือนเดิมอ่ะดีแต่อย่ามาอุ้ย4แล้วเปลี่ยนดีกว่า ไม่ทำแล้วไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะเบื่อนะเบื่อแล้วเบื่ออย่าเลยอย่าเลยบางเรื่องนี่ซีซั่น1อุ้ยมาอย่างดีซีซั่น2เปลี่ยนทีมแล้วเปลี่ยนแล้วเอ้า เออว่ะ หลายเรื่องชอบเป็นอย่างนี้อ่ะขอว่าดาบพิฆาตอสูรนี่อย่านี่นะเว้ย แต่โอกาสที่จะเปลี่ยนก็ยากนะครับอันนี้ผมว่าโปรดิวเซอร์แกนะแกชอบมากชอบดาบพิฆาตอสูรมากแกเป็นคนแบบอยากจะทำมากผมขอทำเลยเนี่ยแล้วก็ได้ทำแล้วทำมาอย่างเต็มที่ดังนั้นเขาก็ น่าจะมี passion ของเขาอยู่แล้วคงจะไม่ทิ้งกลางทางอยู่แล้ว